มากันหรือยังครับผม เดี๋ยวเราคนเข้ามาก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับใครเข้ามาฝากกดไลค์นะครับรอคนเข้ามาสักครู่นะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อีกสักหนึ่งนาทีสองนาทีแล้วกันนะครับผมก็ ถ้าใครเข้ามาดูย้อนหลังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับและผมก็ยังมี TikTok นะครับคนติดตาม ห้าหมื่น ก็ตามชื่อช่องเลยเฮ้ยทำไมผมผมเป็นแบบเนี้ยโคตรเฟี้ยว เฟี้ยวตรงไหนวะนะครับ เออสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ก่อนเกมนะครับดวลกับไบรตันนะครับที่เรานั้นไปเยือนนะครับในศึกฟุตบอล เอฟ เอ ครับนะครับหรือว่าถ้วยที่ เก่าแก่ที่สุดนะครับในลีกอังกฤษนะครับก็คือ เอฟ เอ ครับนะครับซึ่ง พูดกันตามง่ายๆนะครับตามเรียลไทม์ก็คือตอนนี้เนี่ย เชลซีนั้นจะต้องชนะ ไบรตันให้ได้นะครับสำหรับคืนนี้ถ้าชนะไม่ได้นะครับถ้าชนะไม่ได้ก็ตกรอบนะครับ ถ้าสมมุติว่าเสมอกันนะครับก็จะมีต่อเวลาพิเศษนะครับสำหรับรอบนี้ก็คือเอาง่ายเป็นรอบตัดเชือกนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวรอคนเข้ามาอีกสักแป๊บนึงแล้วกันเนาะ ซึ่งผมบอกได้เลยนะครับว่าเกมนี้ไม่ง่ายแน่นอนนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าตัว ไบรตันนั้นจะเจ็บเยอะเนี่ยเพียงแต่ว่าด้วยเขาเรียกว่าอะไรไบรตันนั้นเป็นบอลบุกนะครับเป็นบอล pressing หนัก นะครับถึงแม้ว่าฟอร์มจะตกนะครับเพิ่งแพ้มา เจ็ดศูนย์ เนี่ยแต่ว่าเราก็อย่าเพิ่งไปประมาทเขานะครับเพราะว่าเรานั้นก็ไม่ใช่ว่าฟอร์มดีนะครับบางครั้งก็ดีบางครั้งก็แย่นะครับแล้วแต่นัด <laughs> สำหรับเชลซีนะครับทักทายกันได้นะครับทุกคนครับมา เดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วนะครับซึ่ง วันนี้เนี่ยเราเตะตีสามนะครับเราเตะตีสามของ วันอาทิตย์นะครับก็คือง่ายๆคืนนี้นั่นแหละนะครับซึ่งผมก็กะว่าจะนอนเร็วๆนะเออแล้วก็จะตื่นมาดูประมาณ ตีสามนะครับแล้วก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยิงยาวเลยนะครับไม่หลับแล้วนะครับเออ เดี๋ยวไปทำงานต่อสวัสดีครับก็มา อัปเดตอาการบาดเจ็บของลีดเจมส์กันก่อนละกันนะครับก็ลีดเจมส์นะครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเราข่าวนี้เนี่ยคือผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่า เราต้องรอสื่อดังนั้น confirm ก่อนนะครับกับเรื่องของอาการบาดเจ็บของรีซเจมส์นะครับเพราะว่า เจ้าดังๆเนี่ยไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้รายงานทีนะครับยังไม่ได้รายงานเลยนะครับเพียงแต่ว่า เจ้าตัวเนี่ยก็คือรีซเจมส์เนี่ยก็คือเอาง่ายๆไม่ได้ลงซ้อมจริงๆนะครับก็ รายงานนะครับจาก London First นะครับ Breaking News เลยนะเออบอกว่ารีซเจมส์นั้น มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยโดยทางสโมสรหวังว่าจะไม่ใช่อาการที่รุนแรง โดยเจ้าตัวนั้นไม่ได้ลงซ้อมเมื่อวานนี้ ทีมงานของเอนโซมาเลสกานะครับพยายามดูแลเขาอย่างใกล้ชิดมาโดยตลอด และหวังว่าอาการบาดเจ็บครั้งนี้จะเป็นเพียงการให้พักฟื้นตามมาตรการป้องกันให้ ตามมาตรการป้องกันที่มากกว่าปัญหาที่ร้ายแรงก็คือง่ายให้พักก่อนดีกว่าไปเจ็บซ้ำๆนะครับดีกว่าไปเจ็บที่มันจะร้ายแรงมากกว่าเดิมก็เลยต้องให้รีซเจมส์มันพักก่อนแต่เอาง่ายๆตอนนี้รีซเจมส์มีอาการบาดเจ็บนะครับก็เออจริงๆเจ้าตัวนั้นไม่ได้ลงซ้อมเมื่อวานนะนะครับเราก็คงจะตีได้เลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยรีซเจมส์คงจะลงสนามไม่ได้ นะครับเจ็บอีกแล้วอ่ะทุกคน เจ็บอีกแล้วอ่ะเออมันเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่อยากให้เกิดขึ้นรวมถึงแฟนบอลของเชลซีทั้งหมดด้วยนะครับเพราะว่ารีซเจมส์เนี่ยก็เป็นนักเตะที่สำคัญของเรานึกออกปะนะครับถึงแม้ว่าเจ้าตัวนั้น เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ช่วงนี้นะครับจะไม่ได้จับเล่นเป็นอ่า ปีกขวาตัวรุกปีกขวาคอยเติมเกมรุกไปคอสบอลปีกขวาคอยสร้างโอกาสเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวก็เป็นปีกขวาเออเป็นแบ็คขวาละกันโอ้ยพูดผิดมึนเป็นแบ็คขวาที่ยืนเซนเตอร์สอ่าหลังสามนะครับปักอยู่แต่ข้างหลังอย่างเดียวเล่นเกมรับอย่างเดียวนะครับแต่เราก็ต้อง เอ่อเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าเราเปรียบเทียบระหว่างมาโลกุสโตกับรีซเจมเนี่ยเอาเรื่องของฝีเท้าก่อนนะครับแน่นอนแน่ครับแน่นอนแน่นอนว่ารีซเจมนั้นฝีเท้าดีกว่ามาโลกุสโตอยู่แล้วนะครับด้วยการเติมเกมรุกด้วยศักยภาพของเจ้าตัวหรืออะไรก็ตามแต่คุณภาพเนี่ยดีกว่ามาโลกุสโตแต่เราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่า มาโลกุสโตเนี่ยกับการเล่นแผนของเอนโซมาเรสกาเนี่ยเจ้าตัวดูเหมือนว่าจะมีความเข้าใจมากกว่า นะครับอันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองนะครับไม่ว่าจะเป็นการหุบไปเล่น invert นะครับหรือแม้แต่การเติมเกมรุก หรือแม้แต่การเล่นเกมรับจังหวะไหนควรส่งจังหวะไหนควรจ่ายผมก็ต้องพูดแบบนี้แล้วกันนะครับความเห็นของผมก็คือกุสโตนั้นดูมีความเข้าใจมากกว่านะครับเพียงแต่ว่าถ้าเอาเทียบจริงๆถ้าจะรีดศักยภาพของรีซเจมส์จริงๆเนี่ยต้องให้เจ้าตัวนั้นได้เล่นเกมรุกนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็นั่นแหละนะครับเจ็บเล็กน้อยอีกแล้วนะครับซึ่งจริงๆปลอกแขนกัปตันทีมเนี่ย เปลี่ยนก็ได้นะนะครับถ้าจะเจ็บบ่อยขนาดนี้นะครับซึ่งโอ้โห มีเรื่องใหม่มาว่ะทุกคนโอ้โหอันนี้ล่าสุดนะครับรายงานจากโรมาโน่เลยนะครับโอ้โหแป๊บเดียวเอง นะครับ อ่าเรื่องของมอยเซส ไกเซโดนะครับโอ้โหสี่นาทีที่แล้วทุกคน อ่ะนี่จบไปสำหรับเรื่องของรีซเจมส์นะครับก็ เดี๋ยวรอสื่อดังๆนะครับ confirm อีกนะครับสำหรับเรื่องของรีซเจมส์นะครับมาเอาเรื่องของไกเซโดก่อนโอ้อันนี้ real time เลยนะดูดิ Real time จริงๆนะครับอ่ะเรื่องของมอยเซสไกเซโดนะครับ สักครู่นะ เรื่องของมอยเซสไกเซโดนะครับจากการรายงานหรือว่าการสัมภาษณ์ของเอนโซมาเรสกานะครับซึ่งโรมาโน่เป็นคนเอาลงนะครับเอนโซมาเรสกานะครับบอกว่ามอยเซสไกเซโดเนี่ย เป็นผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบสำหรับโค้ชเขาตอนนี้เนี่ยกำลังพัฒนาไปได้มาก เขาเข้าใจเกมอยู่ในตำแหน่งต่างๆและเขามีความคิดที่เปิดกว้างเขาเป็นคนดีเขาถ่อมตัวเขาทำงานหนักโอ้โหก็ถือว่าเป็นคำชมเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับมอยเซสไกเซโดนะครับนี่โหนี่คือลงชมแบบสดๆเลยนะ นะครับสำหรับไกเซโดนะครับก็จบไปนะครับมาดู วันนี้กันดีกว่านะครับมาดูวันนี้กันดีกว่าก็ มาเรสกาก็พูดถึงตัวเลือกเกมรุกสำหรับที่จะเจอกับไบรตัน นะครับก็เอนโซมาเรสกานะครับเปิดเผยถึงแผนสำรองในตำแหน่งแนวรุกของเชลซีก่อนเกม เอฟ เอ คัพรอบที่สี่กับไบรตัน นะครับเนื่องจากนิโคลัสแจ็กสันต้องรอเช็คความฟิตจนถึงนาทีสุดท้ายและมาร์คกิลถูกตัดชื่อออกจากเกมแน่นอน แจ็คสันและมาร์คกิลได้รับอาการบาดเจ็บกับเกมล่าสุดนะครับที่เราชนะเวสต์แฮม สองหนึ่ง นะครับโดยแจ็คสันเนี่ยถูกเปลี่ยนตัวออกในครึ่งหลังจากเรื่องของ hamstring แหละปัญหานะครับส่วนมาร์คกิลก็มีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อ นะครับทั้งสองคนนี้เอาตรงๆไม่ได้ลงแน่นอนนะครับมาเลสกาก็กล่าวถึงตัวเลือกในแนวรุก มาเลสกาบอกว่า เรามีตัวเลือกนักเตะเช่นเอ็นกุนคูก็เคยเล่นเป็นกองหน้าเบอร์เก้าแล้วผมก็เคยให้โคพาเมอร์เล่นเป็นเบอร์เก้ามาก่อน และเรายังสามารถหาทางเลือกอื่นได้ แม้ว่ามาร์คกิลจะพลาดเกมนี้แน่นอนเนี่ย แต่มาเลสกาก็ยังเปิดเผยว่าอาการของแจ็คสันตอนนี้ณ real time นะ ดูดีขึ้น และก็ยังไม่ได้มีการตัดสินใจขั้นสุดท้ายเกี่ยวกับแจ็คสัน เอ็นคุนคูตอนนี้ก็อาจจะเป็นตัวเลือกในแนวรุกด้วยนะครับก็ตอนนี้ลงให้กับเราไปแล้วสามสิบนัดยิงได้สิบสามประตูมาเรสกาก็ยอมรับว่าตำแหน่งที่ดีที่สุด ของเอ็นคุนคูเนี่ย คือการเล่นด้านหลังศูนย์หน้าหรือว่า false nine นะครับแต่เอ็นคุนคูเนี่ยก็ยังสามารถปรับตัวไปเล่นตำแหน่งอื่นได้ มาเรสกาก็อธิบายบอกว่า เราได้พูดคุยกับคริสโตหลายครั้งเขาเริ่มฤดูกาลในตำแหน่งปีกจากนั้นก็เป็นกองหน้า และบางครั้งก็เล่นเป็นเบอร์สิบ เราทุกคนก็เห็นพ้องกันว่าตำแหน่งที่สมบูรณ์แบบของเขาก็คือหมายเลขสิบ แต่ผมก็พูดไปหลายครั้งแล้วว่าเราใช้โคพาเมอร์ในตำแหน่ง เบอร์สิบ ก็คือกลางรุกนั่นแหละและถ้าเอ็นคูหรือชูอัลเฟลิกต้องการเล่นแค่ตำแหน่งเบอร์สิบอย่างเดียวพวกเขาก็อาจจะมีปัญหาเรื่องโอกาสในการลงสนามดังนั้นบางครั้งเนี่ยพวกเขาก็ต้องปรับตัวนะครับก็คือง่ายๆจริงๆแล้วเนี่ยถ้า นะครับเอ็นคูนะครับซึ่งเฟลิกย้ายไปแล้วนะครับอันนี้เราตัดไปเราไม่พูดถึงซึ่งเอ็นคูถ้าอยาก ได้รับโอกาสการลงสนามนะครับคุณก็ไม่ต้อง fix นะครับว่าจะเล่นในตำแหน่งเบอร์สิบหรือว่ากลางรุกอย่างเดียว นะครับซึ่งนัดล่าสุดเราเห็นได้เลยนะครับเอ็นคูอาจจะพยายามปรับเปลี่ยนเพื่อโอกาสในการลงเล่นของเจ้าตัวก็คือนัดล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวนั้นไปยืนปีกซ้ายนะครับซึ่งก็ดูวูบวาบใช้ได้นะเพียงแต่ว่า ถึงแม้มาเรสกาจะเปลี่ยนมาในนาทีที่ห้าสิบห้าถึงหกสิบใช่ปะคือมันก็เปลี่ยนเร็วนั่นแหละเพียงแต่ว่า ด้วยจังหวะนะครับฟุตบอลหรือว่าอะไรก็ตามแต่นั่นแหละมันทำให้ผมมองว่ายังไม่ได้เห็นศักยภาพของเอ็นคูนั้นเต็มเปี่ยม นะครับรอดูคืนนี้เลย รอดูคืนนี้ว่าถ้าสมมติว่า เอ็นคูนั้นได้ลงตัวจริงเนี่ยนั่นแหละเต็มเกมนะครับแล้วกับการที่เจอกับไบรตันเนี่ยมันไม่ใช่เกมที่ง่ายอยู่แล้วนะครับผมก็อยากเห็นว่าเอ็นคูนั้น กับการเล่นตำแหน่งแนวรุกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปีกซ้ายก็ตามแต่ปีกขวาก็ตามแต่หรือกลางรุก เล่นคู่กับโคพาเมอร์มั่งใครจะไปรู้ซึ่งมันโอกาสน้อยนึกออกปะหรือว่าหน้าต่ำหรือว่าหน้าเป้าก็ตามแต่ไอ้ตำแหน่งแนวรุกทั้งหมดเนี่ย ถ้าเอ็นคูได้ลงเล่นเนี่ยผมอยากเห็นเขาสร้างความแตกต่างได้นะครับนี่คือเรื่องของตำแหน่งแนวรุกนะครับซึ่งส่วนอนาคตของมาร์กิอูกับเชลซีเนี่ยมาเรสกานะครับก็ยังกล่าวถึงนะครับว่า เอ่อมาร์กิอูเนี่ยก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ดาวรุ่งที่ตอนนี้เนี่ยกำลังมีการพัฒนาการที่ดี และก็มั่นใจว่าจะเป็นกำลังสำคัญของเชลซีในอนาคต มาเรสกาพูดถึงมาร์กิวบอกว่า ผมเห็นเขาพัฒนาขึ้นทุกวัน แต่น่าก็น่าเสียดายนั่นแหละที่เขาก็ได้รับบาดบาดเจ็บในตอนนี้ แต่ในอนาคตเขาจะเป็นนักเตะสำคัญของเชลซี แน่นอนเพราะเขาเป็นผู้เล่นที่มีศักยภาพที่ดีและทำ เรื่องในสนามได้ดีมากนะครับก็เอาง่ายๆสื่อถึงแบบว่ามาร์กิอูก็ยังมี อนาคตที่ดีกับเชลซีนะครับยังไปต่อได้นะครับไม่ใช่ว่าจะปล่อยนะครับนี่คือเรื่องของบทสัมภาษณ์นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับเดี๋ยวเรามาดูพรีวิวกันดีกว่านะครับ หวัสดีคุณนนท์นะครับหวัสดีทุกๆคนด้วยนะฮะ ก็พรีวิววันนี้นะครับเชลซีจะเจอกับไบรตันนะครับตีสามย้ำเลยนะตีสามคืนนี้นะครับก็คาดการณ์จากฮูสกอร์นะครับก็ฮูสกอร์นะครับคาดการณ์ไบรตันเนี่ยน่าจะมาในระบบแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับไปเอ่อเริ่มจากประตูก่อนแล้วกันนะครับประตูเป็นบาร์ เวอร์เบงเกนนะครับอ่านผิดขออภัยนะครับแล้วก็เอสตูบิยานแบ็กซ้ายขวาเป็นวิลแมนนะครับกองหลังคู่สองตัวเป็นเวสเตอร์คู่กับแฮก แฮกกี้อ่านผิดขออภัย กองกลางตัวรับสองคนนะครับเป็นอายาลี่คู่กับบาเรบ้านะครับปีกซ้ายฮูสกอร์ให้เป็นมิโตมะปีกขวาเป็น อาเดนชานะครับอ่านผิดขออภัยกองลุกเป็นลูเตอร์นะครับส่วนกองหน้าเป็นชาวเปโดนะครับส่วนเชลซีเนี่ยของเอนโซมาเรสกาคาดการณ์ว่าน่าจะมาในระบบแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูเป็นฟิลิปจอร์เกเซนสวยเลยนะครับแบ็กซ้ายกูกูเรย่าแบ็กขวาลิเจมแต่ผมมองว่าลิเจมน่าจะเช็คฟิตว่ะนะครับน่าจะเป็นกุสโต้ซึ่งลิเจมก็ไม่ได้มีภาพการฝึกซ้อมนะเออไม่แน่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามารอดูอาจจะเป็นข่าวลือก็ได้นะครับกับข่าวแรกที่ผมบอกไปนะครับ ส่วนกองหลังคู่สองตัวก็เป็นโควิลคู่กับโตซินอาดาเบโยนะครับกลางรับสองคนข้างหลัง ไกเซโดคู่กับเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับปีกซ้ายวันนี้ฮูสกอร์ให้เป็นเนโต้นะเออไม่ใช่เจดอนซันโชนะครับอาจจะเป็นที่ไบตันนั้นเขาเปิดหน้าแรกนะครับหรืออาจจะต้องการใช้ความเร็วของเนโต้ก็ได้ อันนี้น่าจะเดาได้นะครับส่วนปีกขวาก็เป็นโนนี่มาดูเอเก้นะครับไอคีแอคเหมือนเดิมส่วนกลางรุกเป็นโคพาเมอร์กองหน้าเป็นแจ็คสันโอ้โหฮูสกอร์ให้แจ็คสันทันเกมนี้นะนะครับไม่ได้มีเอ็นคุนคูนะครับส่วนตัวเจ็บ ของ ไบตันเนี่ยก็เยอะนะครับมีเจาโรเจมิลเนอร์เจสันสติลนะครับเฟดีคาคาดิรูนะครับเซลรี่มาร์ชนะครับนี่คือตัวเจ็บส่วนตัวเช็คฟิตก็มียาซินอายาลีเปวิสเอสตูวินานนะครับคาร์ลอสบาเลบ้าเนี่ยเช็คฟิตไอตัวนี้เล่นดีคาร์ลอสบาเลบ้าเนี่ยนะครับ เออเป็นมิดฟิลด์นะครับส่วนทางด้านของมาร์ทวิฟเฟอร์ก็เช็คฟิตนะครับส่วนของเราเนี่ยโอ้โหก็มีเยอะเลยนะนะครับโฟฟาน่าบาดิชิลโรเมโอลาเวียส่วนมูดิกเนี่ยก็โดนแบนอยู่นะครับซึ่ง มูดิกเนี่ยข่าวนะจากสื่อเนี่ยก็ยังไม่ได้รายงานชัดเจนนะเพียงแต่ว่าไอ้กับการที่เขามีชื่อนะครับกับการที่ ลง เอฟ เอ ครับเนี่ย คือก็แสดงว่าเขานั้นไม่ได้โดนแบนดิ จริงปะ อันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองนะครับแต่เราก็ยังไม่รู้นะครับรอสื่อออกมาอธิบายก่อนว่า จริงๆแล้วที่เชลซี ใส่ชื่อของมิเคโลมูดิกลงไปเนี่ย เขาโดนแบนหรือเปล่าหรือว่าเขาไม่ได้โดนแบนจริงๆอันนี้ยังไม่ได้มีสื่ออะไรมารายงานนะครับซึ่งผมก็ตอบไม่ได้ นะครับนี่คือของ เอ่อทั้งเชลซีแล้วก็ไบรตันนะครับก็เกมนี้สิ่งที่ต้องระวังของเราคืออะไรแน่นอนนะครับว่าเกมนี้มิโตมะนั้นกลับมาลงสนามนะครับมิโตมะฤดูกาลนี้เนี่ยเจ้าตัวเนี้ยถึงแม้ว่าจะเจ็บ นะครับตั้งแต่ต้นซีซั่นนะครับแต่มิโตมะนะครับก็ยังทำประตูได้ต่อเนื่อง นะครับคารุมิโตมะเนี่ยทำไปแล้วห้าประตูกับสามแอสซิสต์รวมทุกรายการนะครับนี่ขนาดเจ็บนะ นะครับมันก็ยังเป็นเขาเรียกว่าอะไรมีความอันตรายกับเชลซีอยู่ดีนะครับสำหรับตำแหน่งปีกซ้ายซึ่งก็ยังเป็นตัวอันตรายและเป็นตัวที่สร้างความแตกต่างได้กับในเกมที่เจอเราอยู่ดีนะครับซึ่งเกมนี้แน่นอนถ้าสมมติว่าจะเป็นลิสเจมลงหรือว่ามาโรกุโตลงก็ตามแต่นะครับเกมนี้ต้องระมัดระวังมิโตมะกับความเร็วของเจ้าตัว นะครับเวลาเจ้าตัวนั้นทำเกมบุกหรือว่าจี้บอลนะครับเลี้ยงบอลจี้เลี้ยงบอลที่สร้างสรรค์โอกาสใกล้กรอบเขตโทษเนี่ย เอ่อต้องมีสองคนที่คอยซ้อนนะครับไม่แนะนำหรือว่า ห้ามประมาทดีกว่าว่าใช้คนเดียวดวลหนึ่งต่อหนึ่งเพราะว่าโอกาสที่จะโดนมิโตมะเลี้ยงผ่านเนี่ยมีมีแบบมากมายมากๆนะครับซึ่งพอมิโตมะได้หลุดไปเนี่ยแน่นอนเขาจะตัดขวายิงก็ได้หรือเขาจะหลอกจ่ายแทงทะลุช่องก็ได้หรือจะคอสบอลไปเสาสองก็ได้นะครับห้ามประมาท สำหรับมิโตมะส่วนเจ้าเปโดนะครับกองหน้าของไบรตันนะครับฤดูกาลนี้เจ้าตัวก็ยังทำผลงานได้ดีในลีกอย่างเดียวเนี่ยเจ้าเปโดนะครับทำไปแล้วห้าประตูกับห้าแอสซิสต์ฟอร์มถือว่าไม่ได้ฝืดกับทีมที่อยู่กลางตาราง นะครับผมมองว่าเขาก็ยังเป็นตัวที่ เอ่อเล่นลูกกลางอากาศถึงแม้ว่าจะไม่ได้โดดเด่นสูงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบสองเพียงแต่ว่าลูกพื้นนะครับลูกกับพลิกแพงจับบอลพลิกแล้วยิงหรือจังหวะการทำชิ่ง หนึ่งสอง กับเพื่อนและรอโอกาสจบสกอร์เนี่ย เจ้าเปโดก็ยังมีคนเออไม่ใช่ก็ยังเป็นคนที่ เล่นได้ ต่อเนื่องที่สามารถสร้างความแตกต่างได้พูดอย่างนี้ดีกว่านะครับซึ่งนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นโตซินหรือว่าโควิลเนี่ยต้องระวังนะครับแต่เกมนี้เนี่ยทำไมฮูสกอร์แม่งให้โควิล เอ่อเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ฝั่งซ้ายวะโอเคเราเข้าใจนะว่าโควิลนั้นถนัดเท้าซ้ายนะครับฝั่งซ้ายแบบนี้ถูกอยู่แล้วแต่ผมก็อยากเห็นนะ สำหรับเทเวอร์ชาโลบานะครับยืนคู่กับโตซินอดาบิโอโยนะครับเพราะว่าเกมที่แล้วเนี่ยโควิลนะครับพลาด นะครับทำผิดพลาดส่วนบุคคลน่ะซึ่งผมไม่อยากจะเห็นแบบนั้นอีกนะครับควรที่จะลองให้โอกาสชาโลบาบ้างเพราะว่าชาโลบาลงมาถึงแม้ว่าเขานั้นจะถนัดเท้าขวา แต่พอมาเล่นกับคู่กับโทซินเล่นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะกับการใช้เท้าบิวอัพก็เนียนนะครับลูกกลางอากาศก็พัฒนาอีกพัฒนามาตั้งแต่ เอ่ออะไรวะย้ายไปคริสตัลพาเลซพอย้ายมาเนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่า ไม่แปลกใจว่าทำไมเทเวอร์ชาโลบานั้นได้เป็นตัวจริงของคริสตัลพาเลซ นะครับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกลางอากาศเนี่ยพัฒนามากๆโดดสูงจังหวะ take โมงก็มีเขาเรียกว่าอะไรมีจังหวะดีเลย์มีเหลี่ยมนะครับ เออชาโลบาก็ยังเป็นคนที่เล่นได้ดีอันนี้ผมก็งงนะครับจริงๆอยากให้ชาโลบาคู่กับโตซินนะเออเพราะว่าหนึ่งคนมีประสบการณ์หนึ่งคนมีความเร็วเหลี่ยมเกมรับดีฟอร์มกำลังมากำลังมั่นใจอย่างเงี้ย นะครับผมอยากเห็นแบบนั้นมากกว่านะครับแล้วก็อีกคนนึงนะครับก็คือบาเลบ้าแน่นอนนะครับที่ผมบอกว่าคาร์ลอสบาเลบ้านะครับกองกลางชาวแคเมรูนเนี่ย ว่าอาจจะเช็คฟิตนะครับแต่ฮูสกอร์ก็ยังให้บาเลบ้าเกมนี้ เป็นตัวจริงอยู่นะครับผมมองว่าน่าจะลงได้วะ นะครับ เจ้าตัว บอกได้เลยนะครับว่าสถิติรวมทุกรายการนะครับทาง เอฟ เอ ครับทางในลีก หรือว่าลีกครับเนี่ยทำไปแล้วสามประตูกับสองแอสซิสต์นี่ขนาดกองกลางนะ นะครับเจ้าตัวแน่นอนนะครับถ้าใครได้ดูนะครับก็จะเป็นคนผิวสีนะครับคนดำนิดนึงนะครับอันนี้ไม่ได้บูลลี่นะเพียงแต่ว่าเขาเล่นดีมากๆเขาเก่งมากๆนะครับมีความแข็งแกร่งนะครับลูกกลางอากาศก็เล่นได้นะครับตัดเกมจากบอลจากเท้าอย่างเงี้ยและไปเล่นเกมรุกต่อ นะครับขึ้นเกมรุกก็ทำได้นะครับบาเลบ้าเนี่ยสร้างความแตกต่างได้และอีกหนึ่งอย่างก็คือลูกสูตรในการเปิดมุมเจ้าตัวเนี่ยเหมือนจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะมีทริคพิเศษนะครับผมเห็นหลายครั้งละเวลาไบรตันนั้นได้เปิดมุมเนี่ยเจ้าตัวแม่งจะเป็น คนที่คอยอยู่ตรงกลางและจะใช้ไอ้จังหวะลูกพลิกแพงก็ตามแต่หรือจังหวะช่องโหว่ที่เชลซีนั้นพลาดก็ตามแต่เขาจะสามารถสร้างให้ทีมนั้นได้เปรียบได้นะครับจุดนี้ก็ต้องระวังนะครับกองกลางของเราสองตัวหรือแม้แต่มาโกกูเรย่าเวลาเล่นเตะมุมฝั่งไหนก็ตามแต่ ต้องระวังณ จุดจุดนี้ดีๆนะครับนี่คือส่วนตัวที่ผมมองนะครับฮูสกอร์ ให้เกมนี้เราเสมอกับไบรตัน สองสอง นะครับก็เข้าใจได้นะครับไบรตันก็อย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่นะครับว่าเขาไม่ใช่ทีมที่เรานั้นจะเคี้ยวได้ง่ายๆนะครับเขาเป็นทีมที่รับก็แน่นนะครับส่วนเกมรุกก็ดุดันถ้าพลาดเราก็คือพลาดเลยอ่ะนึกออกปะจำได้ไหมที่ยุคพอสอย่างเงี้ยเราก็โดนเล่นเหมือนกัน นะครับแพ้มาเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าในยุคของเอนโซมาเลสกาเนี่ยอาจจะมีแผนหรือว่าช่วงก่อนหน้านี้ที่เราชนะไบรตันเนี่ยก็อาจจะมีลูกพลิกแพลงหรือว่าแท็กติกอะไรบางอย่างที่เราสามารถชนะได้แต่บอกได้เลย นะว่าบอลถ้วย เอฟ เอ คัพเนี่ยเราไม่ควรประมาท นะครับ สวัสดีครับคุณนันทวุฒิชาโลบาไม่ลงตัวจริงเหรอครับ ไม่แน่ครับ line up ยังไม่มานะน่าจะมาช่วงประมาณตีสองเพียงแต่ว่า ถ้าคาดการณ์จาก WhoScored เนี่ยก็เป็นโคบิลยืนเซนเตอร์ฝั่งซ้ายก่อน นะครับอยากให้โตซินคู่กับชาโลบาครับจริงผมก็พูดไปแล้วไงว่าอยากให้โตซินอาดาบิโอโยคู่กับเทเบอร์ชาโลบาเหตุผลหนึ่งเลยก็คือ แม่งเล่นดีไง นะครับแล้วกับการที่ถึงแม้ว่าชาโลบานั้นจะไม่ได้ถนัดเท้าซ้ายที่จะเล่นเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายเนี่ยแต่ว่ากับการที่ ฟอร์มของเจ้าตัวนั้นโอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆมีความมั่นใจอย่างนี้เนี่ย มันก็อดคิดไม่ได้ว่าควรจะต้องเป็นตัวจริงนะ นะครับพอสองคนคู่นี้เนี่ยลงกันเนี่ยเกมรับเนี่ยดูเหนียวมากกว่าโควิลอีก นะครับคือผมไม่ได้บอกนะว่าโควิลกากเพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ย หรือหลายๆนัดที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวพลาดบ่อยจริงๆครับสำหรับรีไวโควิลนะเอออยากจะให้ลองเปลี่ยนบ้างอยากจะให้โอกาสเทเวอร์ชาโลบาบ้างอันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองนะครับนี่คือภาพรวมโดยรวมทั้งหมดนะครับก็เตะที่สามนะทุกคนเจอกันหลังเกมนะครับก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบายบ๊ายบาย